หอบสินสอด 100 ล้านแต่งสาวเวียดนาม ดอน ธีระธาดายังหล่อไม่ทิ้งภาพพระเอกในวัย 47 ปี ไร้วี่แววทายาทให้แม่ไฮโซอุ้ม ส่องภาพปัจจุบันของดอน ธีระธาดาที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นสตันท์แมนในวงการฮอลลีวูด ล่าสุดโผล่ใน The Matrix Resurrection ทำงานร่วมกับพระเอกคีอานู รีฟส์ แฟนหนังกำลังรอการกลับมาของคีอานู รีฟส์ใน The Matrix 4 หนังแอคชั่นไซไฟระดับตำนาน หลังทิ้งระยะห่างจากภาคสุดท้ายไปเกือบ 20 ปี ซึ่งเตรียมเข้าฉายในไทย 16 ธันวาคมนี้ แต่ที่เซอร์ไพรส์คือหนังเรื่องนี้มีนักแสดงชาวไทย ดอน ธีระธาดาร่วมแสดงด้วย โดยดอน ธีระธาดาได้ผันตัวไปเป็นสตันท์แมนในวงการฮอลลีวูด สำหรับประวัติในวงการบันเทิงของดอน ธีระธาดา แจ้งเกิดจากการเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องฟ้า จากนั้นก็เล่นละครช่อง 3 อยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนตัดสินใจเข้าสู่วงการฮอลลีวูดในหนัง Rush Hour 2 โดยเป็นหนึ่งในทีมสตันท์แมนของเฉินหลง จนมีผลงานด้านสตันท์แมนมาเรื่อยๆ ในแวดวงภาพยนตร์และซีรีส์เมื่อหลายปีก่อน ข่าวงานแต่งงานสินสอด 100 ล้าน สุดฮือฮาของดอน ธีระธาดา อดีตนักแสดงหนุ่มกับทันตแพทย์สาวเวียดนามคนสวย ดร.มีมี่ลานี่นูเวน ยังคงพอจะทำให้เราจำความโรแมนติกของคู่รักคู่นี้ได้ แม้ทั้งคู่จะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย แต่เราก็ไม่พลาดที่จะคอยส่อง และติดตามความเคลื่อนไหวของอดีตนักแสดงหนุ่มคนนี้ หลังแต่งงานไม่นานทั้งคู่ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เปิดคลินิกทันตกรรมเป็นของตัวเอง เมื่อไปส่องดูคลินิกทำฟันของคุณหมอมีมี่ เห็นได้เลยว่าเป็นคลินิกทำฟันที่ตกแต่งได้หรูหราแห่งหนึ่ง ส่วนคอนโดมิเนียมส่วนตัวของทั้งคู่นั้นตั้งอยู่ใน LA ยิ่งเห็นภาพวิวตอนกลางคืนที่หนุ่มดอนโพสต์ใน IG ส่วนตัว รู้เลยว่าทั้งสองพักอาศัยอยู่ในย่านใจกลางเมือง สำหรับภายในคอนโดมิเนียมส่วนตัวของทั้งคู่นั้น ก็ออกแบบไว้อย่างหรูหรา มีพื้นที่สำหรับจัดปาร์ตี้ เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม ไวน์บาร์ พื้นที่ด้านนอกคอนโดมิเนียมยังใช้สำหรับสังสรรค์ จัดงานเลี้ยงเล็กๆระหว่างกลุ่มเพื่อนของทั้งคู่ได้อีกด้วย สินสอดเครื่องเพชรมูลค่า100 ล้าน แหวนเพชร 7 กะรัตมูลค่า 22 ล้านบาท มอบกับแฟนสาวด้วย ทำเอาสาวๆอยากเห็นโฉมงามของเจ้าสาวชาวเวียดนาม หวานใจดอน ธีระธาดา อดีตพระเอกสุดไฮโซ ลูกชายสุดเลิฟของเซเลบริตี้ซูซี่หทัยเทพธีระธาดา